ตอนมาฟังแล้วพระอาจารย์อุเทนท่านฝากรรมเทตนาถึงดิฉันเหรอคะกับอาจารย์เบียร์ด้วยเหรอท่านฝากว่ายังไงไปฟังท่านเทศกันคะ่ะเราเป็นคนพุทธเราต้องฟังพระสอนนะคะไปฟังพร้อมกันจ้าตื่นกับอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนี่คือนี่คืออะ ทั้งบักเบียทั้งไอหนูแพรรี่เนี่ยมันเป็นคนตื้นกล้ำมืดบอดในธรรมตรงตามหัวข้อที่ว่าไว้นี้ทุกประการไม่ผิดเพี้ยนหรอกแล้วก็ตรงมากยิ่งกว่านั้นก็คือเพราะว่าซาบาบักเียเนี่ยมันเป็นเกย์นะน่าจะเป็นเกย์คนะิงน่าจะเป็นเกย์คนะิงรู้รู้ด้วยว่าเขาเป็นเกย์คนะิงมันก็เป็นบันดอกกระเทยตุ๊กเจ๋าเจ้าแตกนะ <laughs> เต้นๆต้นอืมสลิดลบตามภาษาเหนือนะสลิดดกท่านจะว่าดิฉันสลิดดกไม่แน่ไอ้หนูแพลรีรไพวันมันอาจจะเป็นเกย์ควีนก็ได้นะเพราะว่าเกย์นี่ม,นมันมีอยู่สองประเภทเกย์คิงแล้วก็เกย์ควีน <laughs> เกย์คิงก็หมายถึงว่าคนนั้นมันชอบไม้ป่าเดียวกัน,น,นคือเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบไม้ป่าเดียวกันก็คือชอบผู้ชาย เกย์ควีนเนี่ยมันก็จะไปชอบผู้หญิงไม่ใช่ชอบผู้ชายเกย์ควีนนะ mm hmm. แต่ตีนวนแพลนิที่ผ่านมามันก็ไปชอบผู้ชายมันก็เป็นกระเทย,ทยแท้ๆแหละมันไม่ได้เป็นเกย์ควีนหรอกทีนี้เกย์คิงกับเกย์คว mm ีน hmm. บันดอกกระเทยตุ๊ดแถวอย่างเจ้าแพลนิไพวันเนเห็นไหมอัรยาสัายนิสัยมันเหมือนกันเลย อาตมายังขำขำจนกระทั่งว่าจะเคลื่อนไสน้นอนแหละตอนหนึ่งที่บักเบียมันออกคลิปมาว่าพระมหาโอเทนเนี่ยก็ได้เคยอ่านหนังสือของท่านอยู่เหมือนกันท่านเขียนหนังสือดีอามเนะี่ยบอกว่าพระนรเนมจากนั้นก็ไม่รู้กูไม่รู้จักนะในคลิปในโรงพยาบาลนะั้นแต่ว่าท่านทําไมออกตัวแรงจังก็ว่าจะไปกราบขอเข้ามาท่านอยู่เหมือนกันเพราะ คุณแพรลี่พยวันสัตบุรุษเขาแนะนำมาแล้วบักเดียคนเกวลวาล่าคนตื้นกร,รมเมือบอดในธรรมเนี่ยมันตากินถั่วถึงขนาดนั้นเชียวหรอมันไปมองว่าไอ้หนูแพรลี่พยวันเป็นสัตบุุษได้อย่างไรโอ้โหว่าแต่มาเราก็ขำม,มากเลยขำจนแทบจะคลื่นไส้น่นหละอันนี้ไม่ใช่คำกระทบกระเทียนน้เป็นอย่างนั้นจริงๆขำม,มากเลยที่ไปมองว่าไอ้หนูแพรี่พยวัน มันดอกกระเทยตุดแาวแท้ๆว่าเป็นสัตบุรุษไปได้โอ้โหขำที่สุดเลยในวันนี้ธรรมาภาพได้แสดงธรรมก็ได้พูดให้ศริกรมฐานได้ฟังอยู่ว่าจะแสดงเรื่องอะไรทีนี้ศิษย์อกว่ามาเลยไม่กลัวโดนลุมหลอกมากันทั้งโขงเลยมาน<อ>าทั้งโขงเ,<อ>เลยยกพวกมาเลย ไอเออปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลยไอเออปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลยมาเลยโอ้เจ็บอยู่เหมือนกันนะไอเออปรีจันไรนะเดี๋ยวแต่ว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะไม่ได้พูดเนี่ยเนี่ยไส่ท่านเป็นอย่างเนี้ยท่านอูเทนเดี๋ยวขอฝากถึงท่านอูเทนก่อนคือท่านจะนนีัยไ่ท่านจะเป็นแบบเนี้ย เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติปฏิบัติแต่คําพูดคำจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านหนูเทนที่ท่านพูดมาแต่ละคานะอปีจันเลยเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะคําคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไลยเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าถ้าดิฉันไม่มีทําดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ยท่านหนูเทนแล้วก็ท่านกบวชหลายพรรษาแล้ว เป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ยสอนธรรมก็ควรจะสอนธรรมสอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโขนกระแต่ดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทนศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปรเรียน9าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยท่านน่าจะจะเครืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเครืองดิฉันเพราะว่าดิฉันนะ่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่า เป็นพระก็ปลดปรงเธอจะไปแช่งชักหักกระดูคนอื่นเขาทําไมไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตานะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหาจะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นอพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขาแล้วแต่ละคําที่ท่านพูดเนี่ย ดิฉันพูดเลยนะถ้าท่านไม่ได้โหมเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าข่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะเคยมีดีกานะคะคาว่าจันได่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกนะคะอย่าทําแบบนี้ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอกดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทําแบบนี้ทําไมท่านอุเทนท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรคําถามคือท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปรารถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียด่าเขาแรงมากกะเลวลาดเนี่ยกะเลวลาดด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระมันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยมัอย่าดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉัน พูดจารุนแรงอีกแล้วท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุดเป็นเกย์เป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสับบุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปะละ่ะใช่ไหมทุกคนออดิชั่นปักอันนี้ขอโทษทีปักตะกาและแม่ดาวของเครื่องขอโทษทีนะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคำพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกค่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มเต็มเลย วาไม่ใช่คําว่าอปีจลัยเนี่ยเป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวดิวฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงที่ฉันนะไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหมว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คําแต่ละคําเนี่ยมันมันมันน,น,น่าฟังไหมท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นและท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคําที่ท่านสะบ,บัดออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสะบทออกมาเนี่ยอปีจันไรเออยอะไรเอ ơi, อยกะเลวราชเนี่ยดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไร,ะไรท่านเลยดิฉันแค่แนะนําท่านเอาท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาสิการกหรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คําพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลกะ,กะเลวราชเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยที่ฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยรู้ปะท่านไม่เคยป่วยเลยท่านไม่อาพาธเหรอเป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาพาธไปได้เหรอพระยาที่ทำมงหิพระยาทิงอนติโตฮะคนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก านไม่เคยอาพาธเลอแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอาพาธของท่านมาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกันแค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเป็นพระท่านจําได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพยาอินทรีย์ว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนี่ไต่เหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมาก ตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหยียดอุเทนเนี่ยอุเทนเนี่ยเนี่ยศึกดิฉันศึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิมนะท่านต้องเอามือลูบหัวท่านดูบ้างเนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียรติท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียรติท่านอยู่เราเห็นว่าเออท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ท่านมีความรู้อ่ะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เก๊หรอก แต่ท่านต้องลดอัตราของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอนะ่ะไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ยจะแค่ดิฉันแนะนํานิดเดียว,วท่านด่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะฮะอภีจลัยเนี่ยเอมันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอคะอท่านอยากไปไปนั่งวิปัสสนาหน้าบัลาารลังศาลไหมคะดิฉันถามท่านหน่อย ประดาถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมเอาท่านไปถามเอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเถอะไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนําว่าเออให้ท่าน่ะปลดปรงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลยไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลยท่านอนุเทนเป็นโยมก็แนะนําพระได้ทําไมแนะนําไม่ได้ละ่ะ อ,อแล้วท่านแทนที่จะพูดโดยธรรมอย่างเงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็นสาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยมันเพศภาพมันไม่ได้ไม,ไดมันไม่ได้ไ,ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่านอันนี้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครก็จะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์มันไปเกี่ยวอะไรอะ่ะพพ,พพะพุทธเจ้าสอนให้ท่านเหยียดเพศภาพคนอื่นเหรอศาสนาพูดมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอใช่ไหม ทำไมครับรรดาบรรดาไม่สามารถฟังธรรมได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าบันดาบวชไม่ได้เหรอท่านก็ประเรียนเก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมัญต์ภาษาทิกาท่านก็เรียนมาท่านปเรียนเก้าดิฉันก็ปเรียนเก้าค่ะท่านอุเทนดิฉันก็ไม่ได้โง่ไปกว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันค่ะก็ปเรียนเก้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเขาต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ําว่าดิฉันมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนําอาจารย์เบียให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนําให้ไปหาหมดเนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกันอันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไปบอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขาเออท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่าน อัดคลิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวนั่นน่ะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่เวลาท่านเทศสอนเนี่ยกล้องกี่ตัวล่ะนะนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่น่ะมันมีแต่อัตตาหรือเปล่าคําถามคําถามฮะท่านปกป้องทมหรือท่านปกป้องอัตตาในตัวท่านครับท่านดูเทนท่านก็ต้องถามตัวท่านนะโยงก็ไม่บางอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะหรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ท่านไปถามดีไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่าปีจันไรน่ะมันควรแก่เหตุไหมหรือแม้แต่ด่าดิฉันเนี่ยเสพเพียงเพราะว่าดิฉันแค่ตักเตือนท่านน่ะไม่ได้เตือนรอกถวายคําแนะนําอ่ะใช้คาให้มันสุภาพก็ได้ถวายคําแนะนําท่านเนี่ยท่านไปถามใจตัวท่านดูเถอะนะคะท่านอุเทนจ๋านะคะเออเออเอาไม่ใช่ไม่ใช่อุเทนท่าไม้ค่ะท่านอุเทนเขาอยู่วัดชนะสงคราม ขาอยู่แตว่ทนะสงครามเออท่านก็เคยเดินเตือนโดนเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องคําพูดเรื่องอะไรท่านก็ระมัดระวังเถอะนะคะโยมไม่อยากไปไม่อยากทะเลาะก,กับท่านหรอกไม่อยากโยมไม่อยากทะเลาะก,กับท่านเราเห็นว่าท่านก็เป็นพระที่ที่ดีอะรูปหนึ่งอะนะเพียงแต่ว่าคําพูดคาจาท่านอาจจะแย่ไปนิดหนึ่งในความรู้สึกของโยมอะนะคะแย่ไปถ้าติถ้าติาตตเตียนโดยทําไม่ว่าเลย ติดเตียนโดยทาไม่ว่าเลยแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรท่านเป็นอย่างเงี้ยติดเนี้ยไต่เหยียดชํำเลยแ้แต่สมัยเป็นพระก็ว่าดิฉันเป็นกาเาจะกายัางไงท่านเกิดตระกูลอะไรคะท่านอุเทนท่านมาจากตระกูลอะไรท่านเกิดในล้วในวังเหรอท่านก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันเรามันก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันไปบวชมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาพระวินยัยมีผ้าเหลืองหอ่อคลุมกายนะ อยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นพระวิปัสนาแล้วมันจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้ไปฝึกเอาอัตตานะถ้าทําแบบนั้นนะเป็นพระมันต้องเอาน,น้อมทำตนที่เอาน,น้อมทำตนถ้าพูดในฐานะครูบาอาจารย์ก็ต้องอาศัยความเอ็นดูไงอาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวาจีกรรมอาศัยเมตตามโนกรรมใช่ไหมละ่ะว่ากล่าวตักเตือนก็ว่าไปหลายๆ ลาพหลายๆรูปที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์เขาก็เมตตาว่ากล่าวตักเตือนนะแต่เขาไม่ได้เหยียดนี่อันที่ไม่ควรเลยก็คือท่านจะไปเหยียดไม่ได้ค่ะมันหมดยุคแล้วแล้วจะไปพูดว่าคนนู้นเป็นเกย์คนนี้เป็นกระเทยอะไรพูดเพื่ออะไรไม่งงอันนี้ไม่เข้าใจยิ่งไปด่าอาปีจันไรมันไม่ไหวนะคะท่านอุเท